สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วจ้า ตุ๊ส...ออกเลาะนะจ้า แต่มื้อนี้บ่ได้เลาะนะจ้า มื้อนี้สิมาเก็บผักไปเฮ็ดกับข้าวจ้า อันนี้สะระแหน่จ้า บ่ได้ปลูกเองจ้า เพิ่นปลูกไว้จ้า มาแอ้มแปะเก็บของเพิ่นซื่อๆ จ้า แต่ว่าเพิ่นปลูกไว้หลายกระถางนะจ้า เป็นตาแซ่บบ่ ต่อไปก็จะเป็นโหระพาจ้า อันนี้ปลูกเองจ้า แต่ว่าเพิ่นเอาเม็ดมาให้นะจ้า ก็ได้เก็บเกี่ยวกินหลายเทื่อแล้วจ้า โหระพาไทยนะจ้า บ่แม่นโหระพาฝรั่ง กลิ่นหอมหอม พอดมเบิ่งก็คึดฮอดก๋วยเตี๋ยวเนื้อจุ๊บเจี๊ยบ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแม่เสบียงของคนศรีเชียงใหม่ไง เพื่อนสาวฉันเอง โหระพาจะปลูกไว้หลายกระถางอยู่ อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง กระถางหนึ่ง เพราะว่าเม็ดมันหลายอันนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นแพรวพราวหรือผักแพวเนาะ ผักแพวบ่ได้ปลูกจ้า เพิ่นปลูกไว้ถ่า แต่ก็ว่าดูแลมันนั่นล่ะ ยาวนำก็บ่ทัน เพราะว่ากินดู มักผักแพว เป็นคนแพรวพราว ก็เลยมักประมาณนั้น เมนูมื้อนี้ที่คิดว่าก็จะเป็นน้ำตกหมูจ้า แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเองดอก อันแม่ครัวจากอุบลราชธานีเพิ่นสิเฮ็ดให้กินจ้า ก็ขอบคุณที่ติดตามเด้อจ้า ยังอยู่ดีสบายอยู่ เก็บเงินเก็บทองแล้วก็สิเมือบ้านดอกจ้า อันนี้คือผักที่เก็บมาทั้งเบิดในสวนนะจ้า จัดจานสวยงาม น้ำตกหมูจ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง